ครับข้อต่อมานะครับข้อที่ 42 นะครับ บอลลูน ลูกหนึ่งกำลังลอยขึ้นในแนวดิ่ง ซึ่งขณะนั้นมีความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที คนในบอลลูนได้ทิ้งก้อนหินก้อนหนึ่งลงมา ปรากฏว่าก้อนหินกระทบพื้นดินในเวลา 12 วิ อยากทราบว่าขนาดทิ้งก้อนหิน บอลลูนอยู่สูงจากพื้นดินกี่เมตรนะครับ ก็มาดูวิธีทำนะครับ ก็วิธีทำนะครับ จากโจทย์นะครับ ก็คือ บอลลูนนะครับกำลังลอยขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นวัตถุนะครับ ก็คือกำลังลอยขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นค่า g ของเรา ก็คือติดลบนะครับลบ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับหลังนี้เราต้องรู้นะครับ ทีนี้ เขาบอกความเร็วนะครับ ตรงนี้ก็คือความเร็วของบอลลูนนะครับ ความเร็วต้นนะครับ เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาทีนะครับ จากนั้นนะครับเขาปล่อยก้อนหินนะครับ ปรากฏว่าเวลาผ่านไป 12 นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือ t เท่ากับ 12 วินะครับ เขาปล่อยนะครับผ่านไป 12 วิก้อนหินตกถึงพื้นนะครับ เขาถามหาอยากรู้ว่าบอลลูนอยู่สูงจากพื้นเท่าใดก็คือให้หา ระยะนะครับ เท่ากับเท่าใดนะครับ ก็เราจะหา จากสูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt ยกกำลัง2นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ u เท่ากับ 20 นะครับ คูณอยู่กับ t ก็คือ 12 บวกอยู่กับ1ส่วน2คูณกับ g ก็คือลบ10นะครับ คูณกับเวลาก็คือ 12 ยกกำลัง2นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้นะครับคำนวณออกมา 20 คูณ 12 ก็คือ 240 นะครับ ตรงนี้ 10 ลบ 10 หาร 2 ก็คือลบ 5 นะครับ ตรงนี้ 12 กำลัง 2 ก็คือ 144 นะครับ จากนั้นเราก็เอา 144 คูณอยู่กับลบ 5 นะครับ เราก็จะได้ลบ 720 นะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้ s นะครับ จะเท่ากับ 240 ลบอยู่กับ 720 นะครับ ซึ่งเราจะได้ s นะครับ จะเท่ากับลบ 480 เมตรนะครับ ก็คือ ค่า s เป็นลบนะครับ ก็คือจุดสุดท้ายอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้น 480 เมตรนะครับ ก็แสดงว่าขณะที่ทิ้งก้อนหิน บอลลูนอยู่สูงจากพื้น 480 เมตรนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ตอบระยะของเรานะครับ ก็คือ s ก็จะได้เท่ากับ 480 เมตรนะครับ จุดบอลลูนอยู่สูง 480 เมตรครับ